อาจารย์จึงทำการค้นคว้าข้อมูลย้อนกลับนะครับ ค้นคว้าข้อมูลย้อนกลับไป จนถึงพุทธกาลเลยว่า บนยอดเขาคิชกูฏเขาจริงในเมืองราชคฤห์นั้น แท้ที่จริงแล้ว หลักใหญ่ใจความนั้นคืออะไรกันนะ ทำไมสมเด็จพระบรมศาสดาจึงต้องไปอยู่บนยอดเขาที่สูงขนาดนั้นและเวลาจะบิณฑบาตก็ลงเสด็จลงจากเขามา มาโปรด กว่าคนจะขึ้นไปพบได้ก็ผ่านด่านพระโมคคัลลานะ สกรีนก่อนพระสารีบุตร เจอกับพระมหากัสสปะเจอกับพระอานนท์แล้วก็จึงขึ้นถึงมูลคันธกุฎีพุทธเจ้าและในลายรอบภูเขานั้นนะมีพระภิกษุสงฆ์สวดมนต์เจริญภาวนาตลอดวันตลอดคืน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับ เมื่อศึกษาจากสังเวชนียสถาน การนั้นจึงปรากฏว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงมีพระพุทธญาณอันเป็นเลิศ ได้ทรง ให้เล็งเห็นว่าในมหานครทั้งนครนั้น ล้วนแล้วแต่ เป็นดินแดนที่ เรียกว่า ยังไม่มีศาสนาไปอย่างถึง พระองค์จึงได้อยู่บนผืน ยอดเขาเพื่อมองเห็นว่า แท้ที่จริงแล้ว มองลงไปข้างล่างชีวิตมนุษย์ ก็ดูเป็นเล็กๆเป็นชีวิตที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ พระองค์เป็นโลกุตระ ซึ่งหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ก็เป็นเหมือนกับว่าได้ทรงมองเห็นห้วงสังสารวัฏ และจะทรงตัดกระแสกิเลสนั้นด้วยพระธรรม คุณทั้งหลายครับ เมื่อเราได้เห็นเรื่องราวอันพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงไว้ในครั้งนั้นจึงได้เห็นการปกครองของคณะสงฆ์ที่ทำลำดับที่พุทธองค์ ได้ทรงตั้งจิตในการ วางกองกำลังของพุทธเจ้ามาเป็นอย่างดี จึงได้เล็งเห็นแล้วว่าการที่พุทธเจ้าทำให้พระศาสนานี้ขจรกระจายไป หาใช่เป็นเรื่องของผู้ใดผู้หนึ่งไม่ กลับเป็นเรื่องของทีมครับ กลับเป็นเรื่องของบุญบารมีครับกลับเป็นเรื่องของสิ่งอัน ดีงามและ สูงค่าครับ คุณทั้งหลายในภูเขาที่อยู่รายรอบพุทธคยา ภูเขาที่อยู่ในดินแดนของ ราชคฤห์ มี การปรากฏของมูลคันธกุฎี อยู่หลายๆจุด แต่สิ่งสำคัญก็คือบนยอดเขาคิชกูฏนั้นเป็นแดนพุทธที่ คนไทยเนี่ยไปถึงกันเยอะแล้วก็ไปน้อมจิตบูชา แดนนี้เกิดขึ้นที่ราชคฤห์คุณทั้งหลายครับ ผมขอเล่าเรื่องราชคฤห์สักหน่อย ราชคฤห์นั้นคือแดนของพระเจ้าพิมพิสาร นี่คือนครแรกของโลกที่ศาสนาพุทธอย่างมั่นครับ หลายคนบอกว่าศาสนาพุทธไม่ได้เกิดขึ้นที่ สารนาถเลยอาจารย์ ศาสนาพุทธนั้นประกาศครบองค์พระรัตนตรัยที่สารนาถถูกต้องที่พาราณสีถูกต้อง แต่ว่าอย่างมั่นคือการตั้งถิ่นฐานที่ประกอบด้วยภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาในเบื้องต้น คือนักบวชและคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน คือบรรพชิตและคฤหัสถ์ ประกอบบริบูรณ์เกิดขึ้นตอนที่ราชคฤห์ครับ นครราชคฤห์นั้นมีชื่อเรียกอีกประการหนึ่งว่าเบญจคีรีนครแปลว่าเมืองแห่งขุนเขาห้าลูก ภูเขาห้าลูกนั้นมีชื่อปรากฏอยู่ตามตำนานของมหาภารตะคือไวยภาระวราหะ วริพะระสึคิริและไจตยกะ แต่ในคัมภีร์บาลีนั้นจะเรียกว่าเวภาระบรรพตปาทวะบรรพตเวปุละบรรพตคิชกูฏและอิสิคิริบรรพต นี่คือห้าขุนเขาที่ปรากฏเกิด ในสมัยพุทธกาลนั้น พระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจมากพระองค์หนึ่งที่สุดในชมพูทวีป ในพุทธประวัติเล่าให้ฟังว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมายังเมืองนี้เป็นเมืองแรกๆ ตั้งแต่ออกมหาภิเนษกรมการครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารปรารถนาจะให้แบ่งเมืองครึ่งหนึ่ง ให้ นักบวชสิทธัตถะนั้น ครองเมือง แต่พระองค์บอกว่าเราละทิ้งราชสมบัติมามิต้องการราชสมบัติใดเราต้องการเพียงธรรมสมบัติ พระเจ้าพิมพิสารจึงบอกว่าเมื่อใดที่พระองค์บรรลุในธรรมนั้นแล้วเมื่อได้ธรรมสมบัตินั้นแล้วขอจงได้ปรากฏมาสอนโปรดแก่ ตัวข้าพเจ้าด้วย พระพุทธเจ้าจึงเลือกเสด็จมานครแห่งนี้เป็นลำดับแรกๆหลังจากที่ทรงตรัสรู้แล้วด้วยทรงเล็งเห็นในพุทธญาณว่าราชคฤห์นี้เป็นแดนแห่งมหาอำนาจและมีกษัตริย์ที่มีอำนาจสูงสุดปกครองอยู่ หากพระองค์ยังรากของพระพุทธศาสนามั่นในนครอันดับหนึ่งนี้ได้ ศาสนาพุทธจะมั่นคงและขจรกระจายไปนี่คือพระพุทธอัจฉริยะครับ คุณทั้งหลาย เมืองราชคฤห์จึงเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาเนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารได้ประวารณาตนเป็นพุทธมามกะ ปรากฏว่า ในเวลาการต่อมานั้น ในเมืองราชคฤห์จึงได้มองเห็นว่าการขยายตัวของภูเขาห้าภูเขาเนี่ยมีแผนผังอย่างไร อยากเห็นใช่ไหมคุณดูด้วยตาเนื้อไม่ไม่เห็นง่ายๆใช้ใช้โดรนบินยังมองไม่เห็นเลยต้องใช้ระดับภาพดาวเทียมซึ่งท่านดรเชษฐ์ติงสัญชลีท่านทำให้เรียบร้อยฮะคืออย่างนี้คุณเห็นห้าขุนเขาที่ปรากฏไหม ห้าขุนเขาที่ล้อมรอบนครราชคฤห์เดิมอยู่ตรงนี้พระเจ้า เมืองราชคฤห์อยู่ตรงนี้อันนี้พระเจ้าอชาตศัตรูขยายเมืองและคิชกูฏอยู่ไหนฮะคิชกูฏอยู่นี่ครับ พระมูลคันธกุฎีพระเจ้าอยู่ตรงนี้ครับ คุณทั้งหลายฟังเรื่องราวนี้ให้ดี คุณอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน การค้นพบจาก หลักฐานร่องรอยทางโบราณคดีพบสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบรรจุเป็นเนินดินขนาดสูงราวสิบเมตรเชื่อกันว่านี่น่าจะเป็นสถูปที่สร้างโดยพระเจ้าอาชาติศัตรูตามที่มีการบันทึกไว้ในบันทึกของหลวงจีนฟาเหียนการเขียนหนังสือจึงสำคัญเช่นนี้หากไม่มีหนังสือจึงไม่มีบันทึกครับมีหนังสือจึงมีบันทึก สืบต่อมาเป็นพันๆปีก็หนังสืออย่างนี้แหละผ่านการเผาผ่านการตีบ้านตีเมืองผ่านการทำลายล้างลอดพ้นมาได้ด้วยตำราและความสามารถคุณทั้งหลายครับ ปรากฏว่า เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อยู่นางเมืองราชคฤห์นั้นเมืองนี้ที่มีห้าขุนเขาจึงมีปราการป้องกันข้าศึกอย่างแน่นหนามีป้อมปราการทุกด้านมีลักษณะของผังเมืองและการวางกำแพงตามแนวสันเขา มีปรากฏหลักฐานร่องรอยอย่างนี้จริงๆครับ ความมั่นคงนั้นปรากฏเกิดในทรง ในทรงของการ ปกป้องและป้องกันและแน่นอนครับ คนที่ได้รู้ในพุทธประวัติจึงรู้ว่า แพทย์อันดับหนึ่งของแผ่นดินหมอประจำตัวพุทธเจ้า เสด็จปู่ชีวกะโกมารภัจท่านก็เป็นคนที่นี่แหละ และนอกจากเป็นหมอประจำตัวพุทธเจ้าแล้วยังได้ถวาย ที่ดินส่วนตัวเป็นวัดชื่อวัดชีวกะอัมพวัน บัดนี้อยู่ที่นอกเมืองราชคฤห์เป็นซากกลุ่มโบราณอยู่ในทวางระหว่างประตูเมืองตะวันออกกับเขาคิชกูฏครับ ชีวกะอัมพวันแปลว่าวัดสวนมะม่วงสร้างขึ้นโดยหมอชีวกะโกมารภัจหมอประจำพระองค์พุทธเจ้าหลวงจีนฟาเหียนบันทึกเลยครับว่าหมอชีวกะโกมารภัจสร้างขึ้นจากสวนของนางอัมพปาลี สร้างแล้วก็ถวายเป็นสังฆารามถวายพระพุทธเจ้าเพื่อ จะได้ให้พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดแสดงธรรมอย่างใกล้ชิดโดยไม่ต้องเดินทางขึ้นไกลถึงคิชกูฏบนยอดนั้น ปรากฏว่า หลักฐานร่องรอยในบันทึกของหลวงจีนเฮียนจังหรือพระถังซัมจั๋งนะครับมีตัวตนจริงนะคุณพระถังซัมจั๋งไม่ใช่แค่ตำนานเฮ่งเจียตือโป้ยก่ายนะ มีตัวตนจริงๆนะครับพระถังซัมจั๋งท่านชื่อหลวงจีนเฮียนจั๋ง ท่านได้บอกว่ามีสถูปองค์หนึ่งสร้างทับบนตำแหน่งที่เป็นหอแสดงธรรมครับ ที่หมอชีวกะโกมารภัจสร้างถวายพุทธเจ้าครับ คำนี้แค่เราได้ยินเราก็ปิติแล้วนะหอแสดงธรรม หอแสดงธรรมอันปรากฏและมีซากคฤหาสน์ของหมอชีวกะปรากฏอยู่ข้างสถูปด้วยคือขอปลูกบ้านอยู่ติดกับหอแสดงธรรมแล้วคุณสุดๆไปเลยครับ และปัจจุบันก็เหลือเป็นกลุ่มอาคารที่เป็นกลุ่มหินอยู่ก็ดูไม่รู้ว่าไหนเป็นอันไหนบ้างแต่หลักฐานร่องรอยปรากฏอยู่จริงๆครับนี่คือชีวกะอัมพวันน้อมโมทนาบุญกับเสด็จปู่หมอชีวกะโกมารภัจครับสาธุสาธุสาธุครับ บอกแล้วว่าให้เข้าเร็วๆนะเพราะว่าอาจารย์จะเล่าเรื่องอย่างสนุกสนานต่อไปคุณทั้งหลายครับ และแล้วก็มาถึงที่นี่ครับ เขาคิชกูฏครับ เขาคิชกูฏนั้นตั้งอยู่นอกเมืองราชคฤห์เป็นสถานที่พระเจ้าได้ประทับในพรรษาที่หนึ่งและในพรรษาสุดท้ายครับ จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดอันปรากฏเกิดเกิดขึ้นที่นี่ที่คิชกูฏครับ คุณทั้งหลาย คิชกูฏเป็นชื่อบาลีครับมาจากภาษาสันสกฤตที่ว่าคฤธรกูฏ แปลว่าเขาหัวแร้ง เพราะบนยอดเขาจะมีก้อนหินขนาดใหญ่คล้ายหัวอีแร้ง มีจริงเหรออาจารย์มีจริงๆคุณนี่หินหัวแร้งจะมีลักษณะนี้เดี๋ยวเวลาคุณไปคุณไปดู ถ้าหมอกไม่ปิดนักเดี๋ยวอาจารย์จะซูมกล้องให้ดู ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดติดต่อทีมอินเดียได้อาจจะได้โดรนมาบินไม่รู้ดูก่อน มันยากเหมือนกัน มันยากพอควร ดูก่อน ค่อยๆคิดไป เข้าใจอย่างว่าทริปของธรรมปัญญามันจึงไม่เหมือนใครตรงนี้นี่แหละ เพราะอะไรฮะ มันอยู่ที่ว่าใครนำไปไง และมันอยู่ที่ใครวางแผนทำอะไรไง ชัดเจนอย่างนี้จงปิติเถิดชาวธรรมปัญญาทั้งยี่สิบแปดชีวิตที่ไปด้วยกันและชาวธรรมปัญญาที่อยู่ในประเทศไทยและส่งจิตไปร่วมกัน เราเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยกายเนื้อกายทิพย์กายละเอียดและทุกอธิสมานกายเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันมีกันและกันเคียงข้างแล้วสร้างบุญ คุณทั้งหลาย ปรากฏว่าใน เขาอีแร้งนี้ เขาบอกว่ามันเป็นที่ประหารนักโทษ วิธีการก็คือพานักโทษที่อุกฉกรรจ์นั้น เอามาทิ้งลงเหวฮะ และอีแร้งก็มารุมกินซากศพด้วยนะที่นี่ ปรากฏว่าในชาดกนั้นมีการแต่งนิทานชื่อว่าคิชชาดกขึ้นมาภายหลังเพื่อสัมพันธ์กับเขาลูกนี้ในชาดกนั้นเล่าว่าพระโพธิสัตว์เคยเสวยพระชาติเป็นพญาแร้งอยู่ยังคิชกูฏพญาแร้งเตือนลูกว่าสุปัตเจ้าอย่าบินออกทะเลสุปัตดื้อไม่ฟังคำพ่อสุดท้ายบินออกไปทะเลโดนลมพัดตายครับ เพราะความลั้นในการไม่เชื่อฟังบิดานั่นเอง คุณทั้งหลาย คิชกูฏจึงมีสถานที่ที่สำคัญเกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัติกระจายอยู่ตั้งแต่เชิงเขาจนบนยอดเขา คุณทั้งหลาย คิชกูฏนี้ ในหินยานคือเถรวาทนั้นนับเป็นแดนสำคัญมากในมหายานก็นับเป็นแดนสำคัญเช่นเดียวกัน นอกจากที่คิชกูฏจะเป็นที่ประทับของพุทธเจ้าแล้วยังเป็นสถานที่พุทธเจ้าได้เคยแสดงพระธรรมเทศนาสัทธรรมปุณดริกสูตร ซึ่งกลายเป็นคัมภีร์สำคัญที่สุดของฝ่ายมหายานครับเพราะ ในอุดมการณ์ของมหายานนั้นปรากฏอยู่ในพระสูตรบทนี้ครับว่า เรานั้น จะบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุถึงความเป็นพระโพธิสัตว์และสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า โดยการเพียรเพื่อนำคนหมู่มากประดุจยานขนาดใหญ่ที่พาไปด้วยกันทั้งหมดจึงเรียกลัทธินิกายเราว่ามหายานนั่นเองครับ เข้าใจหรือยังอ๋อหินยานนั้นเป็นยานที่ไปเฉพาะตนรู้ได้เป็นปัจเจกเฉพาะตนหลุดพ้นเฉพาะตนแต่มหายานนั้นรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปด้วยกันไปในยานใหญ่ องค์ประกอบของการทำจิตของพระโพธิญาณจึงต้องตั้งจิตอย่างเบิกบานและใจนั้นใหญ่ครับ จิตที่จะใหญ่ต้องเป็นจิตที่ให้เป็นครับจิตไหนให้ไม่เป็นใหญ่ไม่ได้ครับ คนจะใหญ่ต้องให้เป็น คุณทั้งหลาย ฝ่ายมหายานจึงบอกว่าพุทธประวัติตอนนี้สำคัญ เพราะ แม้นธรรมจักรครั้งแรกจะเคลื่อนธรรมจักรกับปวัตนสูตรที่สารนาถ ที่ทำเมฆสถูปในป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้น แต่ว่าฝั่งมหายานนั้นนับว่าบนยอดเขาคิชกูฏนี้เป็นแดนของการหมุนธรรมจักรครั้งที่สองของพระพุทธเจ้า นี่คือการประกาศคำสอนสำคัญตามแนวทางของมหายาน มหายาน หินยานล้วนเป็นพุทธทั้งสิ้นพุทธประวัติของมหายานได้กล่าวถึงตอนนี้ไว้ว่า ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงเทศพระสูตรสัทธรรมปุณริกสูตรนั้น ได้มีอดีตพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งซึ่งมีนามว่าพระปพุตรัตพุทธเจ้าครับ ได้เสด็จขึ้นมาจากผืนดินโผล่ขึ้นจากดินครับ และประทับนั่งอยู่ในพระสถูปนี้เพื่อร่วมในเทศนาธรรมนั้นด้วย จากนั้นพระพุทธเจ้าศรีศากยมุนีโคตมะพุทธเจ้าคือพระเจ้าของเราองค์ปัจจุบันจึงได้เสด็จตามองค์พระประพุทธรัตน์เข้าไป แล้วประทับนั่งคู่กันเหตุการณ์นี้จึงนิยมเป็นศิลปกรรมมหายานถ้าคุณไปจีนคุณรออยู่จีนยังอยู่นะ คุณไปญี่ปุ่นคุณไปเกาหลีคุณอาจได้เห็นภาพภาพนี้ครับก็คือ ซ้ายเป็นพระพุทธเจ้าประพุทธรัตน์ขวาเป็นพุทธเจ้า ศรีศากยมุนีโคตมะ ปรากฏเกิดแล้วก็มีองค์พุทธะโดยรวมปรากฏด้านบนจะเป็นภาพคู่อย่างนี้คุณถ้าคุณเห็นที่ไหน ให้รู้ว่าพระสูตรนี้เกิดขึ้นที่มูลคันธกุฎีที่คิชกูฏนี้ครับ สำคัญไหมล่ะ สุดแสนสำคัญยิ่งยิ่ง บอกแล้วครับ ว่าวันนี้คุณต้องทำบุญมาดีมากนะไม่เคยได้เล่าเรื่องนี้มาก่อนและหนังสือนี้มาถึงเมื่อวานครับ แน่นอนผมไม่ได้อ่านก่อน แต่ผมรู้ว่า ต้องอ่านอะไร การไปมันจึงสำคัญตรงนี้ว่าเราไม่ได้ไปโอ้ศักดิ์สิทธิ์นะโอ้ดีจังเลยไม่ใช่ครับ นี่ไง ดินแดนของความเพียรนี่ไงเส้นทางที่พระเจ้าก็ทรงเสด็จดำเนินลงมานี่ไงจุดเปลื้องเครื่องทรงของพระเจ้าพิมพิสารใส่เครื่องกษัตริย์มาเต็มที่แม้จะเข้าถึงพระเจ้าก็เปลี่ยนเครื่องกษัตริย์ออกเป็นชุดธรรมดาครับ เพื่อเข้าถึงความเป็นธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติแปลว่าธรรมดาธรรมดาแปลว่าความจริงครับ คุณทั้งหลาย เรื่องราวอันเรานำส่งจึงปรากฏเกิดในภพภูมินี้แล้วคุณก็ได้ร่วงรู้ความลับทั้งหลายเหล่านี้แล้ว เราจึงไปกันต่อว่า เมื่อพระศรีศากยมุนีโคตมะและพระพุทธรัตพุทธเจ้านั้นประทับนั่งคู่กัน เราเดินผ่านถนนพระเจ้าพิมพิสารนะครับคุณชื่อถนนก็มี ในบันทึกของหลวงจีนเฮียนจังหรือพระถังซัมจั๋งนั้นกล่าวว่าพระเจ้าพิมพิสารโปรดให้ทำถนนอย่างเรียบ เพื่อเสด็จขึ้นเฝ้าพระเจ้าบนคิชกูฏ ถนนนี้จึงสร้างไต่ระดับขึ้นไปบนเขาโดยทำให้ไม่ชันมากครับ เพื่อให้ขบวนเสด็จ ด้วยพระราชยานคานหามขึ้นลงได้อย่างสะดวกและอำนวยความสะดวกในการขึ้นลงของพระพุทธเจ้าและพระสาวกด้วยได้ประโยชน์ทั้งฝั่งไปและฝั่งกลับ คือพระพุทธเจ้ากลับลงมาก็เดินโดยสะดวกพระเจ้าพิมพิสารเสด็จขึ้นก็ไปโดยสะดวกอย่างนี้แหละเทือกเขาอันล้อมรอบราชคฤห์จึงเป็นเบญจคีรีนคร เซอร์จอห์นมาร์แชลนักโบราณคดีอังกฤษได้ศึกษาว่าถนนแห่งนี้สร้างอย่างอัศจรรย์ยิ่งครับเขาใช้หินและเทคนิคการก่อสร้างเหมือนเทคนิคเดียวกันกับกำแพงเมืองราชคฤห์ มีความกว้างของถนนถึง ยี่สิบสี่ ฟุตตรงกับบันทึกเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนอย่างอัศจรรย์ คุณทั้งหลายนี่คือถนนเส้นนั้นครับ โมทนาบุญกับพระเจ้าพิมพิสารครับผู้ใดสร้างถนนหนทางถวายนี่คือเป็นวิหารทานนะครับที่ได้ถวายและเกิดเป็นประโยชน์ต่อมหาชนเกิดเป็นประโยชน์ต่อตนเองด้วย เกิดประโยชน์ต่อพุทธะด้วยเกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาด้วยการนั้นจึงสำคัญเช่นนี้ คุณทั้งหลาย ตรงริมถนนของพระถนนพระเจ้าพิมพิสารนั้นขึ้นไปจะมีสถูปอยู่สองสถูปครับสถูปอยู่สองสถูปหรือเรียกให้ถูกต้องเรียกว่าสถูปสององค์ สถูปสององค์นี้ตั้งอยู่เคียงกันเหลือแต่ฐานสถูป หลวงจีนเฮียนจางบันทึกเลยครับสถูปองค์ที่หนึ่งเป็นสถูปที่บอกตำแหน่งว่าพระเจ้าพิมพิสารเสด็จลงจากพระราชยานแล้วดำเนินด้วยพระบาทเดินด้วยก้าวขาของตัวเอง เดินทำไมครับ เพื่อถวายพระเกียรติของพระพุทธเจ้าครับ ส่วนองค์ที่สองเป็นตำแหน่งที่เป็นสถูปที่มาร์กว่า จุดตรงนี้ข้าราชบริพารทั้งหมดไม่ต้องตามขอพระเจ้าพิมพิสารเสด็จขึ้นเพียงพระองค์เดียวเพื่อเข้าเฝ้ายังมูลคันธกุฎีเป็นการส่วนพระองค์ แม้ ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าสถูปสององค์นี้สร้างขึ้นสมัยใดแต่ต้องสร้างก่อนพุทธศตวรรษที่สิบสองเป็นแน่ก็คือก่อนสมัยพระถังซัมจั๋งไปถึงแดนราชคฤห์นั้นคุณทั้งหลาย สถูปที่ว่านี้มีปรากฏเกิดอยู่จริงๆนะครับแล้วก็อยู่ก่อนถึงมูลคันธกุฎีเล็กน้อย เป็นจุดที่ เหมือนกับว่า เป็นพิธีกรรมของกษัตริย์นะครับ ไปข้ามาคนเดียวข้าไปคนเดียวไง ข้ามาเกิดเพียงผู้เดียวข้าจากไปเพียงผู้เดียวนั่นแหละจะมีมีสถูปปรากฏอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูของจริงกันภาพมันจะเล็กๆหน่อย คุณทั้งหลาย และแล้ว ก็มาถึงที่นี่ครับ พระมูลคันธกุฎีที่อยู่บนยอดคิชกูฏครับ บนยอดคิชกูฏนั้นมีซากวิหารหลังหนึ่ง สร้างประทับบนตำแหน่งเดิมที่เป็นที่ตั้งของมูลคันธกุฎี เป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าตรงกับข้อความบันทึกของหลวงจีนเฮียนจังที่เคยเดินทางมาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน บัดนี้จึงเรียกว่ามูลคันธกุฎีแปลว่ากุฏิแห่งความหอมหวน ที่ใดที่พระพุทธเจ้าปรากฏเกิดที่นั่นจะหอมกลิ่นแห่งศีลกลิ่นแห่งธรรม จึงเป็นมูลคันธกุฎีที่หอมทั้งโลกหอมทั้งธรรม หอมทั้งโลกนั้นก็คือมีผู้นิยมนำดอกไม้มาลาการนำเครื่องบูชากำยานประทีปเทียนธูปทะลักทั้งหลายไปจุดถวาย ส่วนหอมทางธรรมนั้นคือหอมด้วยศีลหอมด้วยธรรมหอมด้วยศีลสมาธิปัญญา คือหอมด้วยพลังงานความดีนั่นเอง กลิ่นความดีนั้นจะหอมทวนลมหอนไปสู่ทุกวิมาน ทุกครั้งที่เราประกอบทำความดีนั้นภพภูมิทั้งหลายที่อยู่ในฝั่งสุคติภูมิจึงได้มาโมทนา และฝั่งทุคติภูมิก็รอที่เราจะได้อุทิศให้เขาได้โมทนา ชัดเจน คุณทั้งหลายครับ อาคารหลังนี้มีรูปแบบเป็นคันพระคฤหมณฑป คือมีห้องเล็กๆสำหรับเป็นมณฑปภายในและด้านหน้ามณฑปมีห้องทำพิธีสักการะเป็นลานโล่ง หลวงจีนเฮียนจางบอกว่า ตรงด้านหน้านั่นแหละทางจงกรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ และมีแผ่นศิลาปูรองรับอยู่ การเวลานั้นต้องสร้างมานานมากทีเดียวก็คือนานเป็นพันๆปี แน่นอนว่าปัจจุบัน ที่พวกเราไปกันเราจึงได้ เข้าไปยังในคันพระคฤหะคือตรงห้องสี่เหลี่ยมตรงกลางและ เป็นตำแหน่งที่สร้างขึ้นบนตำแหน่งเดิมของมูลคันธกุฎีในจุดประทับของพระพุทธเจ้าและมีบนดบด้านหน้าสำหรับการกราบสักการะ และมีทางเดินรอบๆเขาเรียกว่าทางประทักษิณดังนั้นธรรมปัญญาจะทำครบทุกกรณีครับ ข้อที่หนึ่ง ถวายบุญนมัสการสักการะด้วยเครื่องบูชา สองจะทำปฏิบัติบูชา สามจะทำประทักษิณ จะทำในรุ่งอรุโณทัยของวัน ดังนั้นจะวางแผนการเดินทางวางแผนการจ้างคนอินเดียขนของขึ้นไปอะไรหลายอย่างซับซ้อนพอสมควร แต่ก็ ทุกหมดทั้งหมดเป็นไปได้ครับดังนั้น คุณทั้งหลายครับ ในส่วนของมูลคันธกุฎีอันเป็นมณฑปที่จะปรากฏอยู่คุณได้เห็นภาพเหล่านี้แล้วนะ เอาล่ะ นี่คือบุญบารมีสำหรับผู้สร้างบุญกุศล โดยปกติแล้ว คนที่ไปที่เนี่ยมักจะว่าจ้างชาวอินเดียนะ ไปทำมาลัยดอกไม้อะไรเงี้ย แล้วก็มาพาดมาทำเหมือนที่คุณเคยเห็นตอนที่คุณลอยไปที่มีเศรษฐีสิงคโปร์ เขาทุ่มงบเป็นโอหลักแสนละหรือหลายแสนละ ทำอย่างงดงามยิ่งแล้วคุณลอยก็ไปเวลานั้นพอดีเป๊ะๆแล้วเหลือเชื่อนะคณะคุณลอยเนี่ยไปมีแค่คุณลอยกับเจ้าเจ้าคุณหญิงอ้วนเขาเชิญเข้าเขายื่นพานอะไรให้ด้วยนะ แบบต้อนรับอย่างดีอ่ะเหมือนอย่างกับคนมากับทีมเดียวกันเลยแล้วก็ได้ได้ทำพิธีสักการะบริบูรณ์สวยงามมากคุณลอยก็เก็บภาพกลับมาให้พวกเรา แต่ ผมถามไปยังผู้ดูแลกับคนที่อยู่ในบริเวณของคิชกูฏนั้นถามว่าแล้วเสร็จงานแล้วดอกไม้นั้นไปไหน คำตอบปรากฏบอกว่าเสร็จงานก็รื้อทิ้งทั้งสิ้นนั่นแหละ ดอกไม้ก็มีเหี่ยวมีแห้งไป เหรอ แล้ว บางทีอะ ยังไม่ทันจะลงเลยอะ เขาก็รื้อแล้วนะเพราะ ตลอดวันก็จะมีคณะต่างๆมาเรื่อยๆไง มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแต่ละคณะก็จะมีจุดประสงค์ในการบูชาที่แตกต่างกัน ผมก็เลยคิดขึ้นมาว่า เฮ้ยธรรมะปัญญาไปมันต้องมีปัญญาสิ เราทำอะไรที่ไม่ต้องทิ้งได้ไหม ปรากฏว่า ครูส้มกับ ผมแล้วก็ทีม จึงประชุมปรึกษากันว่า ถ้าเช่นนั้น เราควรจะทำมาลาการเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ แต่เป็นดอกไม้ที่ ได้มีความเกี่ยวเนื่องกับแผ่นดิน เราจะน้อมนำดอกไม้ประดิษฐ์ที่สร้างโดยคนไทยนะครับ และเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ที่ส่วนหนึ่งมาจากมูลนิธิศิลปาชีพ ในสมเด็จพระพันปีหลวง ที่เป็นการนำรายได้กลับเข้าสู่ท้องถิ่นและชุมชนและมูลนิธิต่างๆเราจะนำดอกไม้ประดิษฐ์นั้นมาเพื่อจัดเป็นพานพุ่มสักการะ ซึ่ง โดยการคำนวณจากพื้นที่โดยใช้ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เรามองเห็นพื้นที่นี้ตัวของห้องคันพระคฤหะคือห้องในเนี่ยน่าจะขนาดประมาณสองคูณสองเมตรโดยประมาณแล้วก็ตัวของกำแพงแก้วโดยล้อมรอบรัตนจงกรมเนี่ยน่าจะมีขนาดโดยประมาณคือสิบสองเมตรคูณหกเมตร โดยประมาณ ดังนั้นเพื่อที่จะทำให้รัตนจงกรมนั้นสวยงามด้วยและมูลคันธกุฎีสวยงามด้วย ซึ่งโดยปกติแล้วเขาจะแต่งกันแค่แค่คันพระ คันพระคฤหะข้างใน แต่ธรรมปัญญาไปเราอยากได้องค์ประกอบที่ดูงดงามยิ่งกว่านั้น เราก็เลยได้รูปแบบของตัว ดอกไม้มาลาการมาตรงที่ว่า เราน่าจะสร้างพานพุ่มในลักษณะนี้ เป็นพานบัว เป็นพานบัวบูชานะครับซึ่ง เราก็จะทำพานพุ่มสักการะในลักษณะนี้ จำนวนประมาณยี่สิบแปดพานหมายถึงพุทธเจ้ายี่สิบแปดองค์ในพุทธวงศ์ถึงองค์ปัจจุบันคือพระศรีสักยมุนีโคตมะพุทธเจ้า เป็นเครื่องหมายแทนในการวางที่ห้องของคันพระคฤหะ ก็ซึ่งในส่วนนี้ครูบาบุญปิงกิติยาโนนะครับเจ้าวาดวัดพระเจ้าอุทุมพรท่านได้ประวารณาจิตไว้ว่าการมาลาการครานี้ ขอให้เป็นหน้าที่ ของวัดพระเจ้าอุทุมพรแสดงฝีมือ พวกเราก็ปิติยิ่งๆน้อมกราบโมทนากับ พระเดชพระคุณ ครูบาบุญปิงครับ และในส่วนของพวกเราที่เป็นฆราวาสล่ะเราจะทำอะไร คุณทั้งหลายครับ ในสัญลักษณ์ที่ ทำให้คนทั้งโลกอ่ะเห็นปั๊บแล้วรู้ว่าเป็นพุทธเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่าง หนึ่งการได้เห็นพระพุทธเจ้าเห็นรูปลักษณ์ของพุทธะอันนี้คนรู้เลยเป็นพุทธะ และถ้าเกิดเป็นสัญญาที่เป็นเขาเรียกว่า universal symbol คือเป็นสัญญาที่ใครๆในโลกมนุษย์นี้รู้แล้วว่าเนี่ยคือพุทธแน่ๆมันจะเป็นอะไรกันครับ สิ่งสิ่งนั้นคือสิ่งนี้ครับคุณ เขาเรียกกันว่า เป็นผืนธงครับ ผืนธงที่ว่านั้น จะเป็นผืนธงของศาสนาพุทธโดยตรง เขาเรียกกันว่า ธงฉัพพรรณรังสีนะครับคุณสามารถเซิร์ชข้อมูลยืนยันได้นะครับเขาเรียกว่าธงของศาสนาพุทธ ธงฉัพพรรณรังสีจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ โดยมีสีของพระฉัพพรรณรังสีเนี่ย ปรากฏเกิดเป็นสีทั้งหก นะครับคือสีน้ำเงินเหลืองแดงขาวส้มแล้วก็ห้าสีรวมเป็นแก้วผลึก จะเป็นหกสีเป็นแถบอย่างนี้ฮะ คุณทั้งหลายครับ เราไปอย่างเป็นผู้มีปัญญาเราจึงบอกว่าเราขอให้ธงฉัพพรรณรังสีจงโบกสะบัดไปทั่วผืนธรณี และ เขาได้เริ่มใช้กันมาตั้งแต่ต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า คนในโลกมนุษย์นี้รู้ทันทีว่านี่คือธงศาสนาพุทธ คุณทั้งหลาย ฉัพพรรณรังสีนั้นเป็นสีของพระรัศมีหกประการชอชิงคือฉะนั้นมาจากคำว่าหกครับเป็นบาลีวันนะคือสีครับรังสีคือรัศมีครับนี่คือรัศมีจากพระวรกายของพระพุทธเจ้าสีนีละคือสีเขียวเหมือนดอกอัญชันคือแทนด้วยสีน้ำเงิน สีปีตะคือสีเหลืองคือเสียงเหมือนหอระดาน แทนด้วยสีทองเหลืองสีโรหิตะเป็นสีแดงดังแสงตะวันอ่อนออกด้วยสีแดงสีโอทาตะเป็นขาวเงินยวงเป็นสีขาวสีมันเชษฐะเป็นสีแสดเหมือนหงอนไก่และสีประพัดสอนครับสีเลื่อมพายดังแก้วผลึกเป็นสีทั้งห้ารวมกันและไม่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่เพราะเรามีพระผู้มีฉายาว่าพระประพัสรจิตโตภิกขุไปด้วย แปลว่าสีประพัดสอนนั้นจะได้ถวายโดยพระผู้มีนามว่าประพัดสอนนามชื่อเดิมคือประพบสอนด้วยคุณทั้งหลาย ธงทั้งหกนั้นจึงรวมกันเป็นสีในรัศมีเดียวกันเป็นแถบที่ปรากฏในฉัพพรรณรังสีนั้น ความหมายนั้นบอกว่าสีนีละคือสีน้ำเงินนั้นแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าอันแผ่ไพศาลไปทั่วสากลจักรวาล สีปีตะคือสี แห่งมัชฌิมาปฏิปทาเป็นสีเหลืองทองคือทางสายกลางการหลีกเลี่ยงจากความสุดโต่งทั้งปวง สีโรหิตะคือสีแดงนั้นเป็นสีของการประสบความสำเร็จสมบูรณ์พร้อมด้วยสติและปัญญาคุณงามความดีเป็นผู้มีโชคและเกียรติยศอย่างยิ่งทั้งปวงสีโอทาตะเป็นสีขาวเป็นสีเงินยวงคือธรรมะให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลาสีมัชเชฏฐะเป็นสีส้มคือพระปัญญาธิคุณแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันสว่างสดใส และสีประภัสสรคือความจริงทั้งหมดในพระธรรมคำสอนของพระศาสนานี้ปรากฏเป็นเลื่อนผลึกพราย เหล่าท่านทั้งหลาย เราจะขอน้อมนำธงฉับพลันรังสีสามสิบห้าธงเท่ากับพระชนมายุตรัสรู้และเป็นปีที่พระพุทธเจ้าได้ปรากฏเกิดอย่างคิชกูฏเราจะนำธงนี้ไปประดับอย่างพระมูลคันธกุฎีกุฏิจริงของพระพุทธเจ้า